โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกันนะฮะ สร้างเองก็ทำ จะมารีวิวปืนใหม่นะจากวงล้อพิเศษนะฮะ มันรับไม่ได้วะ โอเค โอ้สร้างทำไมห้องนี้
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อ้าวก็ให้มึงไปส่งกูไง แล้วกูถือไป
ผมไม่อยากเล่นเลยนะฮะสำหรับห้องนี้นะบอกตามตรงเลย
ไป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  ไป
มันไม่หนุกอะมันไกลกันเกิน
เขา ไปแล้ว ไปต้องคอย โอ้ยเหี้ยมึงไอ้เหี้ยคนแก่
อุ้ยแหลกไอสัตว์เอ้ย แหลกอะไรตอนนี้เนี่ย
ความที่พังเขาต้องนี้
โอ้
จับต้องคอย เออเหรอมึงเมา
นี่แน่
มึงจะไปซื้อเราอีกบ่
เราต้องเล่นปืนรัวๆนะฮะโอเค
จะไม่ได้เมียครับซื้ออยู่บ่ ไปบ่
ว่ามันแหลกจังเลยวะ แหลกโคตรๆหายหาย หายหายไปไหนเนี่ยชื่อ โอเคนะฮะ มันแหลกโคตรๆจริงๆนะเอาโยนมาทำไมเนี่ยมองไม่เห็นนะ โอ้ยตาย โอเคผมไม่กลัวหรอก เขาควางมาแล้วเราจะลอยข้างหลังเขาต้นไงนั่นไง ได้ รู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้ กว้างไปดี ถือไว้ทำไมเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดอะไรตอนนี้เนี่ย เสียฟิลหมดเลย ไม่เล่นเลยลูกซองไม่ทันก็ไม่ได้แดกก็หรอกเอ้ายังเสียงมาลูกซองอ่ะปืนตระกูลสีฟ้านะฮะ เอาอยู่ไหนวะ เอาตาย นัดเดียวจอด ตายแตกเลยนะครับ โอ้ยกระสุนหมด ตายเถอะ โอเคก็ชนะไปแล้วนะครับโอ้โห มันยอดสีกริ่งแมวอย่างนี้เนี่ย โอเคนะผมก็ขอทำห้องเองบ้างนะ โอเคก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะ1-1นะก็จัดไปเลยนะครับผมก็จะทำห้องเองนะ ผมไม่ให้ใครทำหรอก ทำห้องเองไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบ มันต้องแบบใกล้ๆกันหน่อยนะไกลกันไม่ work นะฮะ ใครเนี่ย ใครวะ ออกไปก่อนนะน้องเอ๋ย เดี๋ยวขอเล่นกับคนนี้ก่อน โลนว่ะ มาใหม่ดิ มีแต่สร้างเองสร้างเองเราไม่ได้สร้างสักทีนะห้องที่เราชอบนะเดี๋ยวผมชวนคนนี้มันก็เล่นก่อนนะ มาครับ มาขายเบิดค่ะค่ะตามจริงเป็นผู้ชายก็ไม่บอก ไหนล่ะ มาเร็ว อะไรเนี่ย ไอ้โช เอา โอ้ยดูดิผมส่วนก็ไม่มาเล่นนะ เอาอะไรเนี่ย เอา อยู่ดีๆก็มาเล่นกับ เร็วๆ เราจะรีวิวปืนใหม่นะฮะ ปืนเราได้จากวงล้อพิเศษนะ นี่อาจจะช้าไปหน่อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาไปไหนแล้วล่ะเขามาฝั่งนี้หรือเปล่า โอเคนะผมก็ได้ทดสอบปืนใหม่ไปเรียบร้อยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขอยิงให้เขามาฝั่งนี้ก่อนนะฮะ แน่เขาไม่มาอีกแล้ว เขาชอบเพราะฝั่งนี้เนี่ย ตาย โอเคนะผมก็มีปืนตระกูลสีฟ้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวจะบอกนะฮะว่ามีปืนอะไรบ้างนะฮะ โอ้ยกระสุนหมด นี่เนี่ย ไม่โดดไม่โดดอ่ะไม่โดดไม่โดดไม่โดดกระสุนหมด นี่เนี่ยไม่โดดไม่โดดไม่ก็ต้องกระโดดให้มันมากนะฮะ ก็ชนะได้นะ จบคลิปจบเกมนี้ก็พอแล้วนะฮะ เขาเล่นอะไรสไนหรือเปล่าแตกนะ โอเคนะเดี๋ยวพาไปดูปืน